เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเอแคร์นะคะ ก็วันนี้ขึ้นต้นคลิปด้วยอันนี้เลยใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหม ก็ถามว่าขึ้นต้นต้นคลิปอันนี้ทำไมเหรอคะ ก็แค่อันนี้เห็นไหม ถ้าใครสังเกตนะ มันจะเป็นกระดาษนะคะ แต่ตรงนี้มันจะเป็นอะไรนะ ไม่รู้อะแต่วันนี้มันเป็นเฮงๆรวยๆนะคะ ก็ถ้าเป็นวันตรุษจีน เราจะเอาอันนี้มาเคาะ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 อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ละอ่าก็ เป็นวันตรุษจีนนะคะแค่มาอยากนำเสนอ ให้ไปซื้อ ซื้อที่ไหนไม่รู้แต่ต้องซื้อ อันนี้ไม่ได้บังคับนะคะ ถ้าใครไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อเนอะ ไม่ได้บังคับนะคะ ถ้าคนมีอยู่แล้วก็มาแชร์กันหน่อยนะ มีอยู่แล้วนะคะ ลง YouTube ด้วยนะสอนวิธีการลง YouTube ไปแล้วนะคะ ถ้าใครมีเนี่ย ให้หมุน หมุนอย่างนี้นะคะ โดยที่ทำมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็สะบัดไปสะบัดมาอย่างนี้ แล้วก็เคาะอย่างนี้นะคะ นะคะ แต่ห้ามทำเองนะคะ โดยที่ทำกระดาษจะไม่สวยนะคะ อืม ให้ ทำเองก็ได้แหละไม่ว่าแต่ให้เป็นอย่างนี้ดีกว่าเอาสีอะไรก็ได้ด้านตรงนี้สีอะไรก็ได้ส่วนตรงนี้นะคะเป็น กระดาษนะคะ มันเป็นกระดาษอะทำอันใหญ่ก็ได้ไม่ว่าเอือกเอือกเอือกเคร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 ือกปิดไฟทำไมล่ะคะเนี่ย อะไร อาจจะมืดนิดนึง <laughs> สรุปเลยโอเคนะคะ ถ้าใครมีแชร์ก็ด้วยนะลง YouTube เลย ไม่ต้องหรอกมั้ง ส่งวิดีโอใต้คลิปก็พอ โอเค อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะวันสงกรานต์วันที่ศุกร์วันศุกร์ วันศุกร์วันที่สิบอะค่ะ นะคะเราจะ ลองลำนะคะก็น่าจะไม่ได้ลง น่าจะนะคะน่าจะแต่น่าจะลง คลิปสงกรานต์ที่เพื่อนสาดน้ำมา อะไรประมาณนั้น ไม่เราก็แบบนั้นเนี่ยโอเคนะคะถ้าใครชอบกดไลค์ถ้าใครชอบกดซับนะคะอ่า แต่ก่อนที่จากลากันไปเนี่ยต้องหมุน ก็หมุนอันนี้ให้ดูก่อนแป๊บนึงนะคะ มันหลุด มันใส่ได้นะคะอึ๊ดจึ๊บนี่ ตึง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  เราน่าจะใช้อันนี้กันหมุนนะคะ ตึงตึงตึงดื้อดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดื้อดึง โอเคนี้ก่อนเลยนี่สามนาทีละสามนาทีกว่าๆแล้วค่ะ โอเคค่ะถ้าใครถ้าใครชอบกดไลค์ถ้าใครชอบมากๆกดซับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อืม อืม อืม